สวัสดีครับลูกพี่สวัสดีครับ
โอ้รายการเมืองนอกเลยเนี่ย
คิดถึงบอสมากรักบอสมากที่โทรมาบอกว่าให้เราสองคนมาช่วยดึงเรตติ้งในรายการตื่นเต้น
บอกว่า รู้สึก ผมรู้สึกงงมากูต้องทำอะไรมั่งเลยบอกไปแล้ว
ไม่ต้องกลัวเพื่อนเอาธรรมชาติเพื่อนเลย
อะไรฮะ
ผมดีบนอะไร
ในห้องส่งปรบมือให้ตัวเองด้วยนะครับ
เขาพูดใคร
พลังบวกของทุกคนจะส่งต่อไปยังพี่น้องชาวไทย
อุ้ย
ที่ดูอยู่ทางบ้าน
พี่น้องชาวไทยแล้ว
คุณมาครั้งนี้ขออย่าให้เป็นครั้งสุดท้ายวูดดี้อยากเห็นหน้าทุกคน
มึงซ้อมไปดิพี่น้องชาวไทยดิ แน่นอน
จะถอยหลังมาครับ standby จ้ะ
จากนี้ไปเรื่อยๆจนผมเกษียณ
เอาแล้วฝรั่งแล้วผมกำลังจะออกไปแล้วครับพี่น้องชาวไทย
พี่น้องชาวไทย
แจ็คดี้เชื่อว่าหลายๆอย่าง สิ่งที่พี่น้องชาวไทยดูเรตติ้งวันนี้เหอะเอาเหอะถูกว่าเพื่อน
ก็เดี๋ยว เยอะสุดเท่าที่เคยมีมา
มึงรีบรีบคบไว้เดี๋ยวเขาจะซื้อตัวกูกลับไปแล้ว
ไม่กูจะกูจะเอามาคืนพี่วูดดี้แล้ว
อยู่ด้วยดิ ให้ผมอยู่ด้วย
จะเอามาคืนพี่วูดดี้แล้ว
โอ้ไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
ผมไม่ช่วย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วมาบังคับกูพูดหยาบแล้วคนก็มาด่ากูอีกไม่เอาแล้ว
โอ้
ฝากติดตามนะครับวูดดี้โชว์นะครับนิกกี้กับแจ็คมาออกนะครับทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นนะครับ
เพลงกำลังดังนะครับ คุณต้องร้องได้นะครับ
ไปมีคนใหม่ มีค่า อะไร
ไป
เจ็บตรงที่เธอเอา หัวใจฉันไป ยามยี
นี่
นี่หรือที่เขาเรียกฉันว่าที่รั
โอ้โหเอ้ย
ก รักแท้ ที่แท้ เช่นฉันไปมีคนใหม
เลิกร้องไส้สัตว์
่